สวัสดีครับ กลับมาพบกับการใช้งาน Java อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื้อหาในวันนี้จะเป็นตอนต่อจากคราวที่แล้วที่เราได้เกริ่นไปถึงเรื่องตัว Comparator ไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูตอนที่ สอง ของเทคนิคการใช้งาน Comparator ในรูปแบบต่างๆนะครับ หากเราต้องการเขียน Comparator สำหรับการเรียงลำดับข้อมูลที่เป็นตัวอักษรบ้างทำยังไงนะครับ ผมขอเริ่มแบบภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็บอกว่า list dot sort นะฮะแล้วบอกว่า new comparator นะครับอ่ะคราวนี้ถ้าต้องการเรียงแบบตัว string เราก็สามารถใช้แบบนี้ได้นะครับ เราก็บอก โอ หนึ่ง dot นะครับ แล้วตรงนี้เราต้องการเรียงด้วยชื่อภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ก็พิมพ์แบบนี้ แล้วก็ dot compare to แล้วภายในนี้ก็เป็น โอ สอง dot get name en แบบนี้ แบบนี้นะครับก็คือการเรียงตามชื่อภาษาอังกฤษจากตัว A ไปถึงตัว Z นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ รันดู เห็นไหมครับ จังหวัดแรกก็คืออำนาจเจริญตามด้วยอ่างทองบึงกาฬบุรีรัมย์แบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราจะให้เรียงแบบจาก Z ไปหา A ก็ใส่เครื่องหมายลบข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็รัน เห็นไหมครับ อันนี้ก็เรียงมานะครับ ตัวแรกก็กลายเป็นยโสธรยะลานะครับ อุตรดิตถ์อุทัยธานีนะ อันนี้คือการเรียงข้อมูลที่เป็นตัวสตริงนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูการเรียงข้อมูลอย่างอื่นอีกนะครับ หากเราต้องการเรียงข้อมูลภาษาไทยบ้างนะครับ เราทำไงนะครับ เดี๋ยวผม copy โค้ดส่วนนี้มานะครับ copy มา แล้วผมก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ name en เป็น name th นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น th อ๋อเดี๋ยวผมเอาเครื่องหมายลบตรงนี้ออก เราเรียงแบบธรรมดานะครับ รัน อ่านะครับ ลองดูนะครับ ตอนที่เราเรียงก็อันนี้จะเป็นเรียงตามกอไก่ขอไข่ไล่มาเรื่อยๆนะครับ แต่พอดูมาถึงชอช้างนะครับ สังเกตนะครับ แล้วจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยหายไปไหนนะครับ ตรงนี้มีชลบุรีชัยนาทชัยภูมิ แล้วก็ชุมพรนะฮะ ส่วนเชียงใหม่เชียงรายนะครับ มาอยู่ล่างสุดเลยตรงนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเลยนะครับ เนื่องจากว่าการเรียงลำดับข้อมูลนะครับ โดยเฉพาะภาษาไทยเนี่ยเราจะเรียงตามลำดับแบบที่เราเป็นเรียงตาม Unicode นะฮะ Unicode นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ พอดีตัวแรกเนี่ยเป็นสระ A นะครับ เครื่องก็จะ มองว่ามันคือ Unicode ของสระ A ทั้งทั้งที่การเรียงลำดับที่ถูกต้องตามหลักพจนานุกรมนะครับ เชียงรายเชียงใหม่เนี่ยจะต้องไปอยู่ในหมวดที่เป็นชอช้างนะครับ ไม่ใช่มาอยู่ข้างท้ายแบบนี้นะฮะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือตัว compare to แบบนี้จะเป็นการเรียงตามรหัส Unicode ไม่ได้เรียงตามลำดับแบบ Dictionary อ่าเพราะฉะนั้นหากเราต้องการเรียงแบบ Dictionary เราต้องทำแบบนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมคอมเมนต์ตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็เขียนให้ดูแบบ Dictionary จะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าเป็น Collator นะครับ เดี๋ยวดูวิธีการใช้งาน ผมตั้งตัว Collator ขึ้นมานะครับ แล้วก็เรียกตัว get instance แล้วก็บอกว่าผมต้องผ่านตัว locale เข้าไปให้นะครับ บอกว่าอันนี้เป็น locale แบบภาษาไทยนะครับก็เขียนแบบนี้ import ตัว locale เข้ามา ตัวนี้นะครับจะเป็นการบอกว่าเดี๋ยวเราจะเรียงลำดับแบบภาษาไทยนะครับงั้นเราจะเขียนโค้ดแบบนี้ ตอน compare นะครับ บอกว่าเรา compare โดยใช้ตัว Collator ตัว Collator ที่กำหนดก็คือต้องการให้เรียงลำดับตามพจนานุกรม ไม่ใช่การเรียงลำดับตามรหัส ASCII หรือ Unicode เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็บอกว่าผมใช้ตัว compare compare ตรงนี้นะครับ ก็บอกว่าเป็น object ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นชื่อภาษาไทยนะฮะเทียบกับ object ตัวที่ สอง ชื่อจังหวัดภาษาไทยแบบนี้งั้นจะมีอีกหนึ่ง step ขึ้นมานะครับ แล้วเราจะใช้ข้างในเป็นตัว compare ไม่ใช่ compare to แล้วนะครับอ่าคราวนี้ลองดูนะครับ อันนี้ผมเขียนเสร็จแล้วก็รันใหม่นะครับ เดี๋ยวคอยสังเกตนะครับว่าจังหวัดที่มีตัวอักษรขึ้นต้นด้วยสระเอสระแอนะครับที่เห็นอยู่นะครับ จะเรียงแบบถูกต้องตามพจนานุกรมอ่านะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้เนี่ยจังหวัดพวกเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนแพร่นะครับ จะไม่ได้อยู่ข้างล่างสุดละ คราวนี้มันจะย้ายไปอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ อย่างเช่นอันนี้นะครับ กลับมาดูตรงหมวดชอช้างแล้วกันนะครับชลบุรีชัยนาทชัยภูมิชุมพรอ่าคราวนี้จะเจอเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือการเรียงโดยที่ใช้ตัว Collator เพื่อบอกลำดับการเรียงของ Dictionary ที่เราต้องการนะครับ ในนี้ผมบอกว่าเรียงตามตัวภาษาไทย เพราะผมรู้ว่าตัวข้อมูลตัว name th นี่คือภาษาไทย ผมก็เขียนแบบนี้ได้นะครับงั้นอันนี้คือเทคนิคในการเรียงนะครับ อ่าคราวนี้เดี๋ยวดูต่อนะครับ ถัดมานะครับ เรายังมีข้อมูลอีกอันหนึ่งที่เราอยากจะเรียงนะครับ ก็คือเรียงดูว่าจังหวัดไหนที่ชื่อยาวที่สุดหรือว่าสั้นที่สุดนะครับ ก็เขียนได้แบบนี้นะครับ Sort นะครับ แล้วผมก็เหมือนเดิมนะครับ new ตัว Comparator นะครับ ตรงนี้ผมสามารถเขียนงี้ได้ว่าเป็น โอ หนึ่ง dot นะครับ เขียนแบบนี้ แบบนี้นะครับจะเป็นการเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะครับ ก็คือจังหวัดที่ชื่อภาษาไทยสั้นที่สุดก็จะมาก่อน นะฮะคราวนี้สังเกตนะครับ สำหรับตัวความยาวนะครับ เป็นแบบ integer ธรรมดา ผมสามารถเขียนสั้นๆแบบนี้ก็ได้ นะฮะ เพราะว่าการเรียงนะครับ compare มันจะสนใจว่าเป็นตัวเลขน้อยกว่า ศูนย์ ศูนย์ หรือว่ามากกว่า ศูนย์ เพราะฉะนั้นการเขียนแบบนี้หรือว่าผมจะเขียนแบบนี้ นะครับ return ของตัว integer dot value of นะผมจะเขียนแบบบรรทัดที่ สี่สิบแปด ก็ได้นะครับ ให้ผลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูรันทีละเวอร์ชันให้ดูนะครับ อันนี้ผมคอมเมนต์ออกไปก่อนชั่วคราวนะครับ สั่งรัน อ่าคราวนี้ขึ้นมาดูนะครับ จังหวัดที่ชื่อ ภาษาไทยนะครับ สั้นที่สุดก็เริ่มจากจังหวัดตากก่อนเลย แล้วตามตามด้วยจังหวัดเลยนะครับ ตัวเลขสามตัวตัวนี้นะครับ คือตัวเลขตัวสุดท้ายของแต่ละแถวเนี่ยจะเป็นตัวแทนของความยาวของตัวอักษรที่เป็นชื่อจังหวัดภาษาไทย นะผมก็เขียนแบบนี้ได้ ผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ หรือว่าผมจะใช้เวอร์ชั่นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับบอกเราอันนี้ไม่ใช้ จะใช้เวอร์ชันนี้ ผลลัพธ์ก็ออกมาเหมือนกันนะครับ เพราะบอกแล้วนะครับการ compare นะครับ ข้อมูลที่เป็นตัวเลขเนี่ย ถ้าตัว โอ หนึ่ง นะครับ น้อยกว่า โอ สอง ก็จะ return ค่าเป็นลบใช่ไหมครับ ถ้าเท่ากันก็เท่ากับ ศูนย์ ถ้า โอ หนึ่ง มากกว่า โอ สอง นะครับ คือ object หนึ่ง มากกว่า object สอง ก็จะกลายเป็น ค่าบวกนะครับ รันดู ขึ้นไปดูเห็นไหมครับคำตอบได้เหมือนกันนะครับอ่ะคราวนี้นะครับมาดูสักตัวอย่างหนึ่ง หากเราต้องการเรียงลำดับข้อมูลนะครับ อย่างเช่นคราวนี้นะครับ พอจังหวัดนะครับ มีหลายจังหวัดที่มีความยาวเท่ากัน อย่างเช่น เอาความยาวสี่ตัวอักษรแล้วกันนะครับ พอเราเรียงด้วยความยาวแล้วเราต้องการเรียงตามชื่อจังหวัดด้วยนะครับ อย่างเช่นจังหวัดที่ยาวสี่ตัวเหมือนกัน ก็ให้จังหวัดที่เริ่มต้นจากกอไก่เนี่ยมาก่อน เราจะเขียนได้ยังไงนะครับ วิธีการนะครับ ผมขอ copy โค้ดส่วนนี้มาก่อน เดี๋ยวเราจะได้ดูนะครับว่าคราวนี้การเรียงลำดับแบบมีสองคีย์เนี่ย เราทำกันยังไง อ่าเริ่มต้นมานะครับ ผมบอกว่า โอ หนึ่ง นะครับ dot ตัวนี้นะครับ เกิดว่าค่ามันเท่ากับ โอ สอง dot ตัวนี้ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้เป็น integer ผมก็เขียนการเปรียบเทียบ ถ้าความยาวเท่ากันนะครับ ก็จะต้องเปรียบเทียบโดยใช้ตัวชื่อข้างใน ผมก็เขียนแบบนี้นะฮะ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วนะครับ ก็ให้ return ตัวนี้นะครับมาดูโค้ดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ว่าหมายความว่ายังไง อันนี้เป็นการเปรียบเทียบว่า step ที่หนึ่งนะครับ บรรทัดที่ ห้าสิบหก บอกว่าถ้าหากความยาวนะครับของตัวอักษรเท่ากันนะครับ ก็ให้ทำการเปรียบเทียบว่าจังหวัดไหนชื่อเริ่มต้นก่อนนะครับ ก็เลย return แบบนี้ แต่ถ้าหากความยาวมันไม่เท่ากันอยู่แล้วก็ส่งค่านี้กลับไปนะครับ ในบรรทัดที่ ห้าสิบเก้า ก็คือถ้าความยาวไม่เท่ากันตัวที่ความยาวน้อยกว่าก็มาก่อนนะครับ อย่างเช่นเลขสาม จังหวัดที่ยาวสามตัวก็มาก่อนจังหวัดที่ยาวสี่ตัว ขึ้นมาดูข้างบนนะครับ ก็คือจังหวัดนะครับ พอความยาวสี่ตัวเหมือนกัน ดูตัวอย่างที่สี่ตัวแล้วกันนะครับ ก็คือจังหวัดตรังตราดมาก่อนแล้วค่อยน่านแพร่ยะลาแบบนี้เป็นต้นนะ อันนี้ก็คือการเรียงลำดับข้อมูลนะครับ แบบหลายคีย์นะฮะอ่านะครับสำหรับเนื้อหาการใช้งาน Comparator นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ